เนี่ย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีป่าลุง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องจ๋า เมื่อนี้มากินข้าวน้ำแม่น้องเดือน มีตำมะฮุงปิ้งปลานิ่นพี่น้องจ๋า อิหยังมะเขือ
มะเขือ
แมงซ่าแมงขี้ไห้
มะเขืออ่อนๆ
บาง บางพื้นที่เผชิญแมงขี้ไห้พี่น้องจ๋าบางพื้นที่เผชิญแมงซ่า
เอาสองสามหน่วยพอหืม
กับแมงยังอีกเลย แมงยังอีก
แล้วก็หูแต่มันสะ
ตุนเนาะ
มามาพี่น้องกินข้าวเหนียวอ่อนๆน้ำกันตอนเช้าเนี่ยอ่ะ ก็มะกระโปดมักสลีก็จะเป็นหน่วยใหญ่เอาขึ้นอยู่บ่
แม่น
เอาไว้อยู่หลุมนั่นแหละ
บักซาลี่กันเจ๊ซ้ายเพิ่นโทรไปเอาเมื่อวานนี่พี่น้องจ้าจะได้ก็ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่ซื้อมักซาลี่ให้แม่น้องเดือน
อืม สบายดีเด้อพี่น้อง แม่นขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเนาะ
ผมก็บ่ได้ยังบ่
เดี๋ยว
ยัง
เอา หาละกินหา น้องด้าก็เป็นไข่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ลุกมันเสร็จน้ำเหมือนกัน เพื่อจะได้นอน ตอนเช้าไปซื้ออัน <coughs> ปิ้งปลา เพิ่นอยากได้ของเล่นแม่ซื้อของเล่นให้ผู้เล่นของเล่นเสียงดังกีดๆอยู่ นอนเล่น
เอาอ่ะ สบายดีอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
หืม
ไปตามอยู่งานนะผ่านนั่นนี่เขามากินรสชาติ
รสชาตินี่บ่ ลองชิมดู
ไปตามอยู่เพื่อนไปผ่านไปนะ นั่นทำไมกินกินน้ำบ่ได้
อีพ่อเผาเบิดแล้ว
มากินลูกมาอับลูกอะ
อืม
เอ้า
มามามาอับ
อันนี้ฮะ
อืม
โดยมาไม่เห็นหามา
ใบมันฮะ
มาอับมา
มาสบายดีป่ะลุงลูก คนเป็นไข่นะ
อันนี้
อับก่อน
เบิด
อ๋อ
จะยิงหน่อยของเหล็กมาจ้ะ เป็นไข่บริไปโรงเรียนไปแต่เอื้อย บ้านเมืองเฮาพี่น้องเอ้ยอากาศร้อนร้อน เนาะ
หาเลยเหรอ
ตื่นมาแล้วก็แดดออกก็ร้อน
ยังนักขนาดมือนะปีเนาะ
แกงจับเด็กก็กำลังระบาด
อืม
เบิ่งเมื่อเช้านี่ค่ะ มาหอดอันนี้แหละครัวรำคำสั้นเลย น้องเดือนไปโรงเรียนก็เดี๋ยวนี้ไปหาไปส่ง
คนแถวบ้านนี่ระแวงกันเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
จักคนใดดีจักคนใดหายเนาะที่ว่ากลายไปกลายมาแถวแคมทางก็ได้
น้องเดือนว่าเมื่อก่อนนะ เขาขี่รถตู้บ้านได้เฮ้ย
อืม
เขามาถามอยู่แล้วเอาบอกขนมมาสั่น
ถามไป
เขาถามเด็กหน่อยแล้วเขานางเดือนนางเปิดนางปานเด็กนะ
อืม
เขาบอกบ่เขาก็เล่นไปเล่นอยู่ในเฮือน มาถามเด็กหน่อยจุ่มนี่อีก
อืม
ญาติพี่น้องเอ้ย จักข่าวจริงข่าวปลอมแต่ห้ากันระวังตัวไว้ก่อน
ได้แต่บอกลูกบอกหลานแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบอกเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย บ่ให้เอาของจากคนแปลกหน้าเนาะ เดี๋ยวมันเป็นมาอีหลีหรือว่าถ้ามันเป็นข่าวจริงเขายังมามันก็ยากพี่น้องเอ้ย
บอกน้องเดือนบอกให้ออกแต่เดินโรงเรียนบ่ บัดเลิกโรงเรียนให้แม่นั่นไปเอาให้ไปนั่งถ่ายอยู่ห้านพ่อเฒ่า ห้านสีเขียว บอกห้านติดกับโรงเรียนเด้
แม่
หืม
เอาเบิดหรือบ่
แป๊บเดียว อันนี้
ไปยังอีกอ่ะ
แป๊บเดียวฮะ
ฮักเลย
แบบเดียวเลย
เดียวฮะ พูดดีเลย
ไม่เอาเลยกินยาลูก เออ เมื่อคืนนี่เสร็จน้ำเอากันเมื่อคืนนี่ กินห่อนแห้ง
ผู้สงค่ะกะดีตามหุง
ขอพอดีอยู่เหรอ
ตำอยู่งานนะเขาหมักแล้วรสชาติ มันส่วง เชื่อ พ่อแม่มันก็ไปเวียก
เอาไปใช่เหรอ
ไปอ่ำเพื่อนผู้ใหญ่พาย ไปเด็ดสังฆทาน
อืม ไปกินน้ำครับ
เรื่องแล้ว สาลี่สิบหน่วยแล้วซองหน่วยบ่
อืม สามหน่วย
สามหน่วย
มันลีเจชายบ่หวานอยู่พี่น้องแซ่บ
ต้มเมื่อคืนซองเถื่อ หมอบ่ใหญ่เลย
หน่วยกับบ้าใหญ่พี่น้องเอ้ยผม โอ้ย
ต้มซุปหมอทำพี่น้องน้องเดือนน้องด่าเขายังกินแหละ
โอ้ยเปียกเลย หน่วยใหญ่เนาะของเรา
น้องเดือนน้องด่านะหมักแห้ง มากระโพดนะ กินหมอไม่เบื่อ
แม่
อืม
เอาข่าวไปลูก
เจี๊ย
อืม
ปะเจี๊ย
ไปไป
ของน้ำไป
เอาไปลูกไป
เจี๊ย
อืม
เมื่ออันแม่ตามาส่งผู้ใหญ่ใจะดีซื้อให้นะคะ ชิบปลายหน่อย บกกุ้มมันซองมือ ต้มในตู้เย็นไว้ เที่ยวแต่ใครอยู่หันแหล้ว
กินต้มเกลือ ไม่อยาก
กินแล้วมันคันลิ้น มันแสบอยู่มันคันลิ้น
อ่อนๆนะเกลือ
กินมะเขือแต่คันลิ้นจนเป็นน้ำเอียง มะเขือนี่แห้งคันไว้ถ้ามะเขือขาวนะใครแน่
อืม
เว้ยมะเขือขาวนะต้นนะ
อืมเออ
สองหน่วย
สามสิบหน่วย
อืม มะเขือเปอกกระดกดกแต่เดียวนี่ แมงสาบมันแสบอยู่แต่ <coughs> เสียลมน้ำแก้ปีกพี่น้องเลยมันตัวหน่อย น้ำบอกแก้ปีกกับข้าแขว
มันแข้งข้อนะกินยากอยู่เหมือนเนาะ
แม่นแพงเลย
พ่อค้าทำมันตัวละบาทถูกบ่
อืมมันอยู่ตลาดนั่นบ่ได้
ตัวละบาทนะ
เดือนตัวสองพันจักมันอุดอยู่เลย
อึเรียรอไปหน่อยเอ้ยแต่เก่ากินป่นมันแข้งย่ามนี่มันรสแซ่บไปแซ่บ
ของป่าอยู่ตลาดดงหลาย หนักแพง ไม่เป็นยาซื้อกินดอก <coughs> ไม่แข้งกิ๊กก็โลสองพันบาท
อืม
มีปัญญาซื้อกินดอกพี่น้องเอ้ย
ตัวสองพันบาทขีดหนึ่งสองร้อย
ก็แต่แน่
อืม
อียังหายากแห้งแล้วค่าแพง มันไก่ชุนพันหมดแหละ แหงแพงแหงหา
อืม แล้วก็ยังคือแบบยากๆอะไม่มักมีราคา
คือแมงซ่านี่มันมีราคาแล้วเดี๋ยวนี้
อืมกินอย่างไม่ใช่ก็ได้
หลายแห้ง ตักแตนยังตัวละบาทเลย
ตักแตนหันแหละ
อืมตัวใหญ่
อืม ต่อไปก็ตักแตนและเรียงลำดับคือมันแข้งไป
ผึ่งต่อเนี่ย
อืม หาอย่างเนาะ
อืม ต่อ <coughs> ต่อนี่ดีนะหนึ่งพี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนมามักกิน
มันจะของแซ่บ สำหรับข่อยนะมันสุดยอดน้ำต่อ
ปีนั้นได้ต่อลายได้มานะมันลายหั่งกับน้องเดือน
อืม
กินพอน้องเดือนน่ะ แม่น้องเดือนเป็นประมาณปานใด กรอบนุ่มกุ้งบ่
อืมหมูกรอบครับ
เออสมโพธินั่นหนู เอ้า กระแป้งก็มีแล้ว
อืม
คนหลีกเลี่ยงกินดิบเดี๋ยวนี้ แม่น้องเดือนบ่สูดิบเดี๋ยวนี้พี่น้องเลย
ก็ยัง ปลาเมื่อคืนนี่ไปตึกแห่คลองกับบ่ได้พี่น้องเอ้ย เชื่อบ่ จนบ่ได้พอกินอันขึ้นมาอยู่ไผอะ
อึด
อืม
วางบ่ขึ้น
ปลามันบ่ทันได้เขา บ่ทันได้เขาก็แม่นอยู่อย่างกระตึกแป๊บเดียว
มันหลายคน
เท่าไรแล้วก็พากันถอยเบิดไปก็ได้
หลายคนมันหลายจิตหลายใจเด้
อืม
ผู้เรื่องว่าเศร้าบ่ได้แน่บ่ เศร้านำกัน หลายเจ้าขึ้นมาไว้แล้ว
ก็รับยังฟื้น
บ่ให้ได้นอนถ้าไปยินเสียงเจ้าหากระทอดไข่ให้น้องเดือนแล้วเขาไปนอน หมอนรับสับ นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
อาหารบ้านเฮาก็ตำบักหุ่งแหละพี่น้องเอ้ย ลงวัดก็ลงเฮ็ดวัดก็บ่ขาดจักมื้อตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งปลานิ่น
เบียด
เบิดเลยที่นี่เวียดเฮา
เบิดละ เมื่อนั้นได้เพิ่นมาถามแบบนี้
ถามมันแม่อีก
อีแม่เนี่ยเอาเข้าใจแล้ว เบิ่งเพิ่นเบิ่งมันสิ หัวอัก ขอโทษขอโทษมันว่าน้องลืม อยู่ลงคุณ
เขาก็จื้อได้เนาะ เขาก็จะไปสายไฟสายมันแล้วเนาะเขาจังจื้อเนาะ
ถิ่นแม่ถิ่นมันเลย
อืม อันนี้ไปทั่วเบิดบ่ได้ดอกบ่จื้อดอกเขาว่า
เวียดมาปีหนึ่งจักเทื่อจ้ะวะ แถวนี่ จนจือบ่กูคนนะว่าพื้นคนของเฮารู้จักบ่เวียดผู้นั้นชื่อนั่นชื่อนี่นะเลย มันนั่งเล่นน้ำอีแม่มื้อนะบ่เพิ่ง ข่อยไปขายเสื้อผ้าก็เห็นเวียดซ้ายแถวอันบ้านทางอื่นนะกะ บ่ได้มีหน้าตาแบบมาบ้านเฮานะ
อืม ปกปิดเบิดบ่
อืม
เออ นาเวียดนาใหม่
อืมเรียนหน้าใหม่ เมื่อวันก็จนเฒ่าเลย
คนเวียดมาขายของหลายพี่น้องเอ้ยอยู่ฝั่งลาวเนาะ
เอาเครื่องมาหล่อให้อันเส้น ปีหนึ่งแล้วก็มาเก็บ
อ่าเนาะ
แล้วก็มาหาเงินแบบไปหาเงินอย่างเงี้ยพอน้องเดือน
ตำบักหุ่งจนเกลี้ยงพี่น้องเอ้ย
น้องเดือนกินข้าวลาย
ข้าวสองคนมื้อนี้พี่น้อง
คลิปนี้ลาแล้วพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องเดือนเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องจ้ากับสบายดี